กราบสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บูธนะครับของ Nissan นะครับที่ ที่โรบินสันนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ก็ ศูนย์ของ Nissan มาตั้งบูธนะครับ ตอนนี้ก็มาดูที่รถ Almera นะครับ นี่สเปคของเขาแล้วก็ลักษณะ ราคานะครับ ตอนรุ่นนี้ก็สามารถที่จะใช้น้ำมันออกเทน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ ได้นะครับ นี่มาดูกันเลยนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอ้โห รุ่นนี้ขายดีนะครับ จากที่ศูนย์ที่นครศรีธรรมราชนะครับ นี่คงจะมีเดย์ไลท์ด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็ราคาพอพอดีพอดีนะครับ ไม่แพงสำหรับคนที่ต้องการหารถอยู่พอดี ปล่อยค่าออกเทนก็น้อยนะครับ นี่ล้อเขา ก็ตอนนี้ก็มีนะครับ มีดาวนะครับ ที่นี่ก็ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ประกันชั้นหนึ่งฟรีนะครับ เรามาเปิดดูด้านหลังดูถ้าเป็นไงบ้าง นี่นะครับ มีที่รัดเบลด้วยนะครับ มาฐานเขา ตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับ อ่า ตั้งแก้วตั้งอะไรได้นะครับ แต่ว่ารุ่นรุ่นท็อปก็ยังสามารถเปิดตรงนี้ได้นะนี่ปิดไปเลย ความหอมของความใหม่ยังมีอยู่นะครับ ก็นั่งสี่คนห้าคนก็โอเคนะครับที่นี่ คันนี้นะครับ ก็มีที่ใส่แก้วด้วย สองแก้วแล้วจะมี มีเบลรัดด้วย โอ้ย นั่งได้สามคนนะเพราะมีเบลสาม สามท่านนะสามเส้นนะ ได้หนึ่ง สอง แล้วก็สามแขวนอยู่นะครับ เรามาดูข้างหน้าแล้วเป็นไงบ้างนะ ข้างหน้าเรา กันแดดก็มีนะครับ มาตรฐาน รุ่นนี้ก็เป็นเทป เป็นแผ่นซีดีนะคงจะใช้ได้อันนี้มีดิสด้วยในการเปิดปิด กลางวันกลางคืน นี่ปุ่มเปิดแอร์นะครับแล้วนี่ปิด เปิด ลมข้างนอกข้างในออกมาข้างนอก นี่ก็เป็นเกียร์นะ เกียร์ออโต้ ตรงนี้จะมีปุ่มอะไรนะ นี่ครับไว้ ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับหรืออะไรก็ได้ที่ลักษณะเป็นแบบนี้เป็นปลั๊กแบบนี้ พอมี ยู เอส บี ด้วยนะครับมี สาย audio นะต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับเข้ามาแล้วมีแฟลชไดรฟ์ วางใช้ได้นะครับ นั่งกระชับนะฮะ รุ่นนี้ก็ใช้ แม่กุญแจกุญแจนะเสียบไป ก็ถือว่ากว้างขวางใช้ได้นะครับนั่งได้ทั้งหมด ห้าคนครับด้านหลังสามด้านหน้าสอง เขามีเบลนะ เบลสามด้านหน้าอีกสองเป็นห้า ขออย่าลืมครับกด subscribe ติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วย